สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูรักชูรสกับโนนและก็พี่ภูมิค่ะ นี่โนนไปอ่านข่าวหนึ่งมานะคะ ในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย โอ้โห ตกใจกับข่าวนี้มาก
ข่าวอะไรครับน้องโน้ตครับ
ๆ ก็เป็นข่าวของสถิติการเสียชีวิตของผู้หญิงไทยนะคะ ตอนนี้สูงสุดมาจากโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
เอ้าเหรอ ก็คิดมาตลอดว่าน่าจะเป็นมะเร็งแต่ว่ามะเร็งปากมดลูกไม่ใช่เหรอครับ
โอ้อันนั้นก็สูงเหมือนกันเคยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นอันดับ 2 เป็นรองซะแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงไทยที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยสูงถึง 3,000 ราย ในขณะที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมตอนนี้พบถึง 6,000 ถึง 7,000 คนเลยค่ะ
โอ้เยอะมากเลยสาวๆทางบ้านไม่ต้องเครียดนะครับ จริงๆแล้วที่น้องๆมาพูดอย่างเงี้ยดีแล้ว เราจะได้ระมัดระวังตัวกันทุกปีเนี่ยขอสักปีละครั้งก็พอนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปตรวจเอ็กซเรย์นะฮะถ้าเกิดเจอปั๊บเนี่ยรีบรักษาโอกาสที่จะหายเนี่ยมีเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เป็นไรไม่ได้มีอยู่แล้วก็สบายใจกันไป
ค่ะ งั้นช่วงนี้เดี๋ยวพักให้ตรวจด้วยตัวเองกันไปก่อน หรือจะให้คนข้างๆ สุดที่รักก็ได้นะอ่ะยังไงก็ตามค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อค่ะ กับชูรักชูรสค่ะ เลือกที่จะคบคนแบบไหนคะ ระหว่างรุ่นเดียวกันหรือว่าต่างรุ่น
ต่างรุ่นครับรุ่นเดียวกันไม่มีคนจะคบรุ่นเดียวกันไม่มีคนจะคบ
สอบถามเรื่องปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะภายในอะค่ะ คือเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแรงออกมาค่ะ
โอ้ว้าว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 เห็นความตั้งใจเรียนของน้องๆในห้องสอนภาษาก็รู้เลยว่า อนาคตเด็กไทย ไปไกลกันแน่นอนครับ แต่เก่งเรื่องเรียนเรื่องภาษากันไปแล้ว ไม่รู้ว่าเรื่องรักจะรู้จริงสักแค่ไหน ให้โอกาสพิสูจน์ในรักเลือกได้เลยครับ
โอ้ very good สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆ โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยทุกคนเลยค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงพบรัก
รัก
เลือก
เลือก
ได้
เราขอลงพื้นที่มาเองเลยนะเพราะสืบทราบมาน้องๆที่นี่ทั้งเก่งทั้งน่ารัก
ครับ
และก็อาจารย์ใจดีด้วย
วันนี้อีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกับน้องๆแลกเปลี่ยนแชร์ไอเดียกันแบบสนุกสนาน
ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงก็นำเสนอมันออกมา
และแน่นอนค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือกูรูรักไอดอลขวัญใจวัยทีนของเราค่ะ
ครับ
ที่จะมาบอกเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษากับน้องๆ ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
ดังๆเลยครับ
เรามาสำรวจโพลรักเลือกได้กับน้องๆโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คบรุ่นไหนสบายใจกว่ากัน
โอ้
ระหว่างรุ่นเดียวกัน
ฮะ ใจเลยอ่ะให้ทำอะไรเนี่ย
เขาจะให้ดูอะไรนี่
อะไรอ่ะ
ดูอะไรกันอ่ะ
เอ๊ะอย่ามายุ่ง
อย่ามายุ่งได้ไหม
ไม่สน
อะไรอ่ะ
หรือว่าต่างรุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
เอาละค่ะ ให้เปิดหนังสือไปที่น่ารักอ่ะ
น่ารักแปลว่าอะไรครับ
ถ้าอยากรู้ว่าน่ารักแปลว่าอะไร ให้มองหน้าคุณครูไว้นะคะ แล้วจะรู้ว่าความรักคืออะไร
Give me something to believe in. 사랑하면 보여줘.
ไปเจาะกับน้องโน้ตดีกว่าแล้วก็ฝากคุณหมอช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับครับผม
ใช่ค่ะงั้นเราไปสำรวจลงพื้นที่กันเลยนะคะ
ดีครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนดี
น้องนี้ดีกว่ายิ้มน่ารักดี
อ่า
เอาปรบมือให้น้องสาวคนสวยด้วยมา
มาเลยค่ะ
มีแฟนยังกับตัวเอง
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะคะ ชอบแบบไหนตัวเอง
ชอบแบบพี่ภูมิได้ปะ
ชอบแบบอ้วนล้ำป้อมง่ายเหรอคะ
ถ้าน้องกีตาร์เลือกที่จะคบอยากจะเลือกคนที่เป็นรุ่นเดียวกันหรือว่าต่างรุ่นคะ
ต่างรุ่น
อ๋อเหรอ
ต่างรุ่น
ทำไมถึงชอบต่างรุ่นนะคะ
ชอบรุ่นพี่เขาดูแลเราได้โตกว่าเราเลย
อย่ามองบ่อยนะพี่คิดนะเนี่ย โอ้ยนี่น้องคนนี้มีหนวดจุ๋มจิ๋มด้วย
ผู้ชายบ้างดีกว่าหนวดจุ๋มจิ้มเหรอคะ
หน้าเหมือนหลวงพี่เท่งแบบมีเวอร์ชันหนวดจุ๋มจิ๋ม แนวเพื่อความแนวครับเพื่อความแนว
อ๋อ เลือกที่จะคบคนแบบไหนคะระหว่างรุ่นเดียวกันหรือว่าต่างรุ่น
ต่างรุ่นครับรุ่นเดียวกันไม่มีคนจะคบรุ่นเดียวกันไม่มีคนจะคบ
ไอ้ ต่างรุ่นมันเร้าใจกว่าไงครับ
ก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าครับ
ชอบรุ่นใหญ่
ครับ
สาวมหาลัยโอเคป่ะ
ปีหนึ่งปีสองครับ
สาวออฟฟิศไหวป่ะสาวออฟฟิศ
ไม่ไหวครับ
ใหญ่ไปบึ้มไป
คบกับสาวรุ่นใหญ่ให้อะไรกับเราได้บ้างครับแบงค์
เขาให้การใช้ชีวิตครับ
การใช้ชีวิต
คือเขามีประสบการณ์มามากกว่าเราอะไรแบบนี้เหรอ
ครับ ครับผม
สอนเรา
เขา
การเตรียมตัว
ได้
สอนแล้วเขาสอนเลยนะครับ
สอนการเตรียมตัวในการเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เน้นการเรียนเน้นการเรียนว่าอย่างนั้น
ครับ
Status ใน Facebook ยังเป็นซิงเกิลอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องของวัยอะคะชอบแบบ รุ่นเราคราวเดียวน้องอายหรือว่าชอบต่างวัยคะ
ชอบรุ่นเดียวกัน
แล้วไม่คิดว่าเอ้ยรุ่นเราคราวเดียวกัน ถ้าเกิดมีอะไรให้ปรึกษาอะไรเงี้ยอาจจะให้คำปรึกษาเราไม่ได้หรอ
ต้องได้ทุกเรื่องค่ะ
แล้วรุ่นน้องไม่ดีตรงไหน
ง้องแงงค่ะ
น้องแงงรุ่นพี่ไม่ดีตรงไหน
มากเกินไปค่ะ
ไอ้เหี้ย รุ่นพี่ก็มากไป รุ่นน้องก็น้อยไป แกแหละมากเกินไป แกเยอะแล้วล่ะเยอะแล้วฟันธงไปเลยครับ
ค่ะ
จะเลือกคบใครสักคนหนึ่งรุ่นเราคราวเดียวกันหรือว่าต่างวัย
รุ่นไหนคะ
รุ่นเดียวกัน
ต่างวัยค่ะ
ต่างวัยครับ
วัยเดียวกัน รุ่นเดียวกันค่ะ
ต่างรุ่นครับต่างเพศครับ
เฮ้ย
ไม่ได้
ดูหน่อย
รุ่นไหนดีคะ
ต่างวัยเลยครับ
ทีนี้เรามาทำผลโพลกันเลยดีกว่าค่ะคุณหมอ
ครับ
ทั้งห้องทั้งฮอลนี้นะคะว่าผลโพลรักเลือกได้ที่โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยของเราน้องๆเขาเลือกคบแบบไหนแล้วสบายใจมากกว่ากันระหว่าง ต่างรุ่นกับรุ่นเดียวกันค่ะ
เอ้าใครชอบต่างรุ่นยกมือขึ้นครับ
ว้าวว้าวเมื่อคำนวณเป็นผลโพลออกมา ปรากฏว่าน้องๆโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย เลือกคบรุ่นเดียวกัน 42.08% และเลือกคบต่างรุ่นถึง 57.92% ครับ แหม่ เห็นความแตกต่างแบบนี้มีเหตุผลอะไรเป็นสำคัญ เราไปฟัง Love Tutor ให้คำแนะนำกันเลยครับ
คำตอบสำหรับน้องๆวัยรุ่นเนี่ยนะครับเราสังเกตเห็นว่าเขาจะชอบคบกับรุ่นพี่มากกว่า แล้วเราก็จะเห็นว่าคนคนหนึ่งตอบชัดเจนเลย จะเอาสาวรุ่นพี่เป็นทางผ่านไปเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ดีๆนะก็คือส่วนใหญ่แล้วที่คบรุ่นพี่เนี่ยคบด้วยความหวัง
ค่ะ
คบด้วยความหวังว่าเขาหรือเธอที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยจะช่วยเหลือเราใช่ไหมครับ เขาเคยผ่านประสบการณ์ในช่วงเราแล้ว แล้วเรากำลังเข้าไปในประสบการณ์ที่เขาเคยผ่านมา ถ้าเกิดเคยมีคนที่มีความรู้มากกว่า มาแนะนำเรา เราก็จะสามารถเดินทางนั้นได้ดี นี่คือการคบกันครับ ผมเห็นด้วยครับว่าถ้าเราจะคบเนี่ยรุ่นพี่น่าจะมีประโยชน์ในด้านนี้ น่าประโยชน์ในด้านช่วยเหลือ ให้เราเข้าใจชีวิตเพราะเขาผ่านมามากมายกว่าอะไรต่างๆ พวกนั้น การคบก็จะได้ประโยชน์อันนั้น ตอนสมัยอายุเท่านี้มันมองเพื่อนกับโปโลไปหมดนะ
อ่ะผมก็ไม่ค่อยมอง
ใช่ไหมครับผู้ชายก็มองผู้หญิงทำไมมันแต่งตัวเชยอย่างนี้วะแต่มองสาวรุ่นพี่โอ้โหแต่ทำยังไม่มีเสื้อใส่นะ รัดจะปิวเลยนะกระโปรงก็สั้นแค่นี้โอ้ยดูแล้วพี่เนี่ยในฝัน
งามกว่า
นะครับน้องๆผู้หญิงเหมือนกันก็มองผู้ชายโอ้ไม่ไหวเลยหน้าแข้งก็ดำปีแต่บางคนก็เข่ายังงดพ้นหน้าไปอย่างนี้ แต่พอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตนะ สีขาวกางเกงขายาวโอ้โหรองเท้าดำมาดแมน
อ่า
นั้นเวลามันคบคนต่างรุ่นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราจะมีใครสักคนหนึ่งช่วยดูแลเอาใจใส่ให้เรามีความสุขหรืออะไรต่างๆนั้นนะครับแล้วก็จะคบกันต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็สบายใจนะใครจะว่าไม่สบายใจเพราะว่ามันสบายใจว่าอนาคตเนี่ยนะครับมีคนรู้และบอกเราแต่ถ้าเกิดคบเพื่อน
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งที่บอกคบเพื่อนสบายใจก็เพราะว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์ร้ายๆที่เจอรุ่นพี่ประเภทเอาเปรียบรุ่นพี่ประเภทที่มาถึงแล้วแทนที่จะดูรุ่นน้องแบบจะช่วยเหลืออะไรต่างๆกลับมามองในทางไม่ค่อยจะดีนักเราใช้คำนั้นกันแล้วกันนะครับแบบนั้นเขาก็อาจจะไม่ชอบแบบนั้นอีกอย่างก็คือบางคนสนิทกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนๆกันก็ คุยกันภาษาเดียวกันรุ่นพี่บางคนก็คุยคนละภาษานั้นไอ้พวกนี้พอถ้าให้ผมตอบนะถ้าจะให้ผมฟันธงนะผมฟันไม่ไหวหรอกมันเป็นรสนิยมมันเป็นความชื่นชอบมันเป็นอะไรทั้งหลายไม่ว่าเพื่อนหรือรุ่นพี่ถ้าถามผมนะครับคบมันทุกคนครับแต่คบในระดับหนึ่งนะครับอย่าลึกซึ้งเกินที่ระดับนั้นใช่ไหมครับรุ่นพี่ก็เป็นรุ่นพี่เพื่อนก็เป็นเพื่อนนะครับจะรักชอบแบบไหนก็ชอบไปเถอะให้คบกันดีๆคบกันโดยมีระยะห่างหน่อยนะครับมันก็จะปลอดภัยทั้งคู่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สอบถามเรื่องปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะภายในอะค่ะ คือเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแรงออกมาค่ะ
ติวรักเต็มร้อยของเราในค่ำคืนนี้เรามีนัดกันนะฮะสุภาพบุรุษสุภาพสตรี เรื่องราวของการ fit and firm นั่นเองครับกับกูรูที่เรียกว่าเชี่ยวชาญทางด้าน anti aging คุณหมอคนสวยของเราคุณหมอฟ้าหรือว่าคุณหมอวรรณวิพุธสรรพสิทธิ์วงศ์คุณหมอฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นคำถามจากทางอีเมลเรื่องนี้เลยค่ะ บอกมาว่าดิฉันมีบุตรแล้วก็ให้นมบุตรจนลูกเนี่ยอายุ1ขวบ4เดือนค่ะทำให้ตอนนี้มีปัญหาเรื่องหน้าอกไม่เต่งตึงนะคะ ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอค่ะว่าพอจะมีวิธีช่วยให้หน้าอกกลับมาเต่งตึงได้ไหม คือดิฉันมีแฟนใหม่แล้วก็อยากจะเอาใจแฟนนะคะ
เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลย
เนอะ
ใช่ อยากจะเอาใจแฟน
ค่ะ
เอาใจแฟนนี่ทำกับข้าวให้แฟนกินไม่ได้เหรอครับพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ไม่สำคัญใช่ไหมคะพี่ภูมิสำหรับผู้ชาย
ทำไมต้องทำนมเด้งด้วยครับ
ไม่สำคัญใช่ไหมคะ
สำคัญสิครับ
เนื่องจากหน้าอกเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากเนาะเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าส่งให้เกิดแรงดึงดูดทางเพศอย่างหนึ่งสำหรับเพศหญิง
ครับ
ทีนี้ทำไมเวลาตั้งครรภ์แล้วก็หลังให้นมบุตรเนี่ยหน้าอกถึงมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
หลักๆเลยเนี่ยมาจากเรื่องของฮอร์โมน แล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นขณะช่วงตั้งครรภ์
ครับ
หน้าอกเนี่ยมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป นี่ต้องมาเข้าใจก่อนว่าหน้าอกเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ
พื้นหรือว่าฐานของหน้าอกเนี่ยจริงๆเป็นกล้ามเนื้อนะคะ เป็นกล้ามเนื้อลักษณะคล้ายๆลูกพัด ช่วยดึงหน้าอกไว้นะคะแล้วก็บริเวณผิวด้านนอกผิวของทรวงอก
ค่ะ
ครับ
เนี่ยก็ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เราเรียกว่าอิลาสติน
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
กับคอลลาเจนมันก็จะมีลักษณะยืดหยุ่นได้เหมือนกับหนังสติ๊กยืดดึงออกแล้วมันก็จะหดกลับเข้าที่เดิม
ครับ อืม
ส่วนข้างในถุงนั้นที่ผิวหนังหุ้มอยู่ก็จะเป็นเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็ต่อมน้ำนม
อืม
ทีนี้เวลาตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมลูกเนี่ยต่อมน้ำนมมันก็จะขยายขนาดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ผลิตน้ำนม ตัวเนื้อเยื่อไขมันก็เพิ่มปริมาณขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถุงมันก็ขยายขนาด
ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ใช่พอเวลาหลังให้นมลูกเสร็จปุ๊บต่อมน้ำนมไม่ต้องผลิตน้ำนมละเขาก็เริ่มลดขนาดลงก็เหมือนถุงที่มันเคยถูกยืดออก
อืม
อืม
ของข้างในมันลดลงลูกโป่งมันก็ฟีบลงอย่างนั้นนะคะ
อื มก็จะดูเหมือนกับเหี่ยวเหี่ยวลง
ใช่มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเหี่ยวลงแต่ถ้าเกิดว่าอายุยังค่อนข้างสาวอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
จริงๆการกลับมาของไอ้ตัวเนื้อเยื่ออิลาสตินเนี่ยก็จะค่อนข้างดีก็สามารถกลับมาเต่ง
ค่ะ
อ้าวเหรอฮะ
ตึง
ค่ะ
ได้เหมือนเดิม
แล้วทำยังไงคะในรายนี้เพราะว่าให้นมลูกก็นานเหมือนกันปีกว่าแล้วก็เกิดปัญหาไปแล้วด้วยจะกลับมาสาว เหมือนเดิมยังไงดีคะ
Fit and firm
อย่างแรกเลยเนี่ยการใช้ครีม
ค่ะ
ทาผิวบางชนิดอาจจะช่วยได้เหมือนครีมบำรุงผิว
ครับ
ค่ะ
ทำให้การทำงานของพวกอิลาสตินคอลลาเจนเนี่ย
อืม
มันมีคุณภาพหรือว่า
ค่ะ
ครับ
สุขภาพดีแต่ที่สำคัญที่จะช่วยตัวเองได้ก็คือกล้ามเนื้อมัดนั้นที่หมอบอกที่อยู่ตรงฐานที่จะช่วยดึงให้หน้าอกเนี่ยเขาเรียกว่ากระชับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เต่งตึงจะเป็นตัวที่สามารถช่วยได้การออกกำลังกายสำหรับกระชับกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยก็จะมีท่าคือวิดพื้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือว่า push up ถ้าบางท่านเนี่ยมีเวลาไปโรงยิมก็จะแนะนำให้ออก การยกน้ำหนักที่เขาเรียกว่าตัว chest press กับ chest fly
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายท่าแต่ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นท่าที่นอนอยู่บนเป็นเบนช์นะครับแล้วก็อาจจะเป็นดัมเบลตัวไม่ต้องหนักมาก
ค่ะ อ๋อแล้วก็โยก
กดลงมาให้ลึกแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ
fly ก็จะเป็นตัวที่มาจากกว้างแล้วเข้าข้างในอย่างนี้ เป็น
อืม
ผู้ชายเล่นเนี่ยกล้ามเนื้อเขายังขึ้นมาเห็นได้ชัดของผู้หญิงก็จะช่วยกระชับเหมือนดึงถุง
ค่ะ ค่ะ
ที่มันเริ่มหย่อนแล้วเนี่ยให้มันตั้งขึ้นทีนี้สำหรับคุณแม่บ้านที่อาจจะไม่มีเวลาไปโรงยิมก็อาจจะออกง่ายๆที่บ้านก็คืออาจจะเอาตัวหันหน้าเข้าข้างฝา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอนตัวสัก 45 องศาแล้วก็ใช้คล้ายๆกับวิดพื้นเอาโดยผลักกับกำแพงแทน
อ่า
ค่ะ
หรืออาจจะใช้เรื่องการอุ้มลูก
ครับ
อืม
แทน
อ๋อลูกมาช่วยด้วย
ก็ช่วยได้ใช่
อุ้มขึ้น
คำแนะนำที่อยากฝากไว้สำหรับคุณแม่หลายๆท่านหรืออย่างคุณโน้ตที่เดี๋ยวอีก
ครับ
ค่ะ
หน่อยเนี่ยก็กำลังจะมีลูกมีน้องอีกคนหนึ่งแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
วิธีจริงๆเนี่ยการป้องกันจริงๆดีกว่าการแก้ไข
ครับ
อืมใช่
เนื่องจากเรารู้ว่าสรีระเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วเวลาตั้งครรภ์ก็เน้นว่าให้เลือกบราที่กระชับหน้าอกเพราะหน้าอกมันจะเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าไปงกมาก
ค่ะ
ต้องเลือกขนาดบราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปตาม
ใช่
เขาเรียกว่าช่วงของการตั้งครรภ์แต่ละไตรมาสก็จะขยายแตกต่างกันด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะก็คือแบบมีครีมนิดนึงแล้วออกกำลังกายเพราะจริงๆการออกกำลังกายนี่ก็ถือว่าสำคัญที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เข้าฟิตเนสซะถ้าเกิดมีเวลานะฮะ เคลียร์ไปหนึ่งคำถามแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคำถามจากสายตรงทางบ้านครับ คุณวรศนีสวัสดีครับ
ค่ะเชิญถามคุณหมอได้เลยค่ะ
สอบถามเรื่องปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะภายในอะค่ะ คือเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแรงออกมาค่ะ
เป็นทุกครั้งเลยหรือเปล่าคะคุณวราสินี
อ่าใช่ค่ะเป็นทุกครั้งค่ะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแต่ว่าไม่ได้เป็นตกขาวอะไรนะคะ
เป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
สรีระของคุณวรศนีเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นคนรูปร่างอ้วนอะค่ะสูง168หนัก95ค่ะ
เป็นไงคุณหมอเกี่ยวไหมครับ
จริงๆเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของความเป็นกรดเป็นด่างในช่องคลอด บางทีก็จะมีกลิ่นอาจจะเปลี่ยนไปได้บ้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีลักษณะที่เรียกว่ากลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นคาวปลาเนี่ยคุณราชนีอาจจะต้องไปพบคุณหมอภายในไปดูสักหน่อยว่ามีเรื่องการติดเชื้อไหม
ค่ะ
ครับ
มันจะมีการเสียสมดุลของแบคทีเรียในช่องคลอดบางอย่าง
ค่ะ
เราเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า bacterial vaginosis เวลามีการเปลี่ยนสมดุลคือเจ้าตัวแบคทีเรียตัวไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มมีปริมาณมากกว่าแบคทีเรียตัวดีแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันจะทำให้มีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นคาวปลาได้
ครับ
ซึ่งการรักษาง่ายมากเลยแค่รับประทานยาหรือว่าใช้ยาเหน็บ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
และมีเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิงเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเพราะว่า90กิโลกรัมเลยทีเดียว
คือปัจจัยในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งคือมันส่งผลทำให้เขาเรียกว่า ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันจะค่อนข้างแปรปรวนง่ายจะมีโอกาสติดเชื้อในช่องคลอด
ครับ อืม อืม
ง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยากจะสุขภาพดีอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นเหม็นอย่างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าการควบคุมน้ำหนักเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของน้ำยาทำความสะอาดนะคะถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้ช่วยได้ไหมคะ
น้ำยาทำความสะอาดส่วนใหญ่เนี่ยหมอแนะนำว่าล้างด้วยน้ำเปล่าปกติก็เพียงพอแล้ว
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเชื่อว่าโอ๊ยมันมีกลิ่นเหม็นสกปรกจังพยายามฟอกสบู่
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่ายิ่งฟอกมากเนี่ยยิ่งทำให้สมดุลความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย
ครับ
ยิ่งแย่ลงกว่าเดิม
แต่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็รักษาง่ายใช่ไหมคุณหมอฟ้า
ใช่ เป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องตกใจ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นมานานแล้วรู้สึกว่าแก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้หมอแนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์นะคะเพราะว่ารักษาแป๊บเดียวก็จะหาย
ค่ะ
อืม
กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะคุณวราสินีคะจริงๆก็ดูแลไม่ยากนะคะก็คือดูเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องความอับชื้นด้วยแล้วก็ถ้าลดน้ำหนักได้เนี่ยจริงๆก็จะช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้พยายามลดน้ำหนักด้วยนะครับเป็นห่วง
ค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็เคลียร์ทุกปัญหากันได้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับต้องขอบคุณคุณหมอคนสวยของเราคุณหมอฟ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะคุณไนท์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ